ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สามสิบเอ็ด มกราชี้ชะตาพิธาก้าวไกลเดิมพันอนาคตการเมืองไทยก็ตามที่เราทราบนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเรื่องของการถือหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่โดนนะครับพักนะครับการเป็นสสเนี่ยไปอยู่นะครับแล้วก็ศาลได้มีการวินิจฉัยว่า ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้เป็นสื่อทำให้คุณพิธาเนี่ยกลับเข้ามาทำหน้าที่ของสสได้อีกหนึ่งครั้งแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งด่านนะครับที่เป็นด่านสำคัญนะครับก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้นะครับ สามสิบเอ็ด มกรานี้ศาลก็จะมีการตัดสินเรื่องของคดีที่ไปหาเสียงด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับที่มีผู้เอาไปร้องไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งคดีนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี้ยนะครับยังไงก็แล้วแต่คดีนี้ศาลนะครับจะนะครับวินิจฉัยว่านะครับให้หยุดการกระทำหรือไม่หยุดการกระทำแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้นะครับ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการกระทำเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อหรือเปล่านะครับหรือมันจะส่งผลอะไรนะครับต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องรอดูกันและก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายเองนะครับที่เป็นประชาชนเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าการที่ไปหาเสียงด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยมันจะผิดเรื่องของการล้ม เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับมันก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีการวางมาตรฐานเอาไว้นะครับก็ต้องรอรอดูนะครับว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะวางมาตรฐานเอาไว้ยังไงเพราะว่าถ้าถามว่าวันนี้นะครับฝ่ายนิติบัญญัติเองนะครับซึ่งเป็นสสนะครับที่มาเงี้ย จะไม่สามารถแก้ไขกฎหมายได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าคำวินิจฉัยของศาลจะเป็นยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็บอกว่าเป็นการชี้ชะตานะครับของพิธาและก็พรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่าการชี้ชะตาของพิธาเนี่ยถ้าสมมตินะครับว่า ออกมาแล้วคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นโทษต่อพรรคก้าวไกลและต่อคุณพิธาเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การที่เรียกว่าฟ้องร้องในการยุบพรรคแต่ซึ่งแน่นอนครับว่าในการฟ้องร้องเนี่ยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควรและถามว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าโดนยุบออกไปกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์เมื่อโดนตัดสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลสามารถสร้างพรรคใหม่ได้อยู่แล้วและกรรมการที่โดนตัดสิทธิ์ออกไปก็สามารถไปอยู่เบื้องหลังได้อะไรได้อยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้ก็คงไม่ได้ทำให้พรรคก้าวไกลเองนะครับได้เขาเรียกว่ามีผลอะไรมากมายอาจจะมีผลบ้างแต่ก็คงไม่ได้มากมายในการที่จะเล่นการเมืองต่อไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ผู้บริหารพรรคอาจจะโดนตัดสิทธิ์อันเนี้ยนะครับก็หลายๆคนก็ไม่อยากให้ตัดสิทธิ์แต่เชื่อเถอะครับว่าผลถ้าออกมาเป็นแบบนี้มันจะเป็นแรงกระเพื่อมพอสมควรและเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่ด้วยก็ต้องรอดูนะครับและก็ว่าคำวินิจฉัยของศาลมันจะมีอะไรผูกพันไปอีกหรือเปล่าเหมือนกับที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีการผูกพันตอนนี้นะครับเรื่องของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหกเนี่ยนะครับถามว่าวันนี้มันจะเป็นการผูกพันหรือเปล่าบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผูกสิ่งที่ ผูกพันอีกอย่างหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็คือที่คุณเรืองไกรกำลังจะเอาไปร้องว่าสสแต่ละคนนะที่ถือหุ้นนะครับสื่อเพียงแค่หุ้นเดียวเนี่ยนะครับก็มีความผิดอันเนี้ยถามว่าหุ้นเดียวแล้วมันมีประเด็นต่อมาก็คือว่า อย่าลืมนะครับในตลาดหลักทรัพย์มีการซื้อขายหุ้นกันวันต่อวัน การที่วันนี้เป็นสสเป็นสวเป็นข้าราชการแล้วไปซื้อหุ้นนะครับสมมุติไปเล่นหุ้นเนี่ยไปเล่นหุ้นซื้อช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายช่วงเย็นขายเนี่ยอันนี้ถือเป็นการถือหุ้นสื่อหรือเปล่าเพราะบอกว่าถือหุ้นสื่อเพียงแค่หนึ่งหุ้นนะครับก็ต้องผิดแต่เวลาที่เราซื้อมันก็ต้องถือเอาไว้แต่ตอนเย็นเราขายออกอันนี้มันจะเป็นการถือหุ้นสื่อป่ะโอ้โหอันนี้วุ่นเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าที่คุณเรืองไกรจะไปร้องคือไปร้องประเด็นนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่สามสิบเอ็ดมกราชี้ชะตาพิธาก้าวไกลเนี่ยเดิมพันอนาคตทางการเมือง แม้คำวินิจฉัยเรื่องของหุ้นสื่อของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นคุณกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและอดีตนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลสามารถกลับเข้าไปเป็นสสทำหน้าที่ฝ่ายค้าน แต่เรื่องที่หวาดเสียวและชี้ชะตาอนาคตของพรรคสีส้มและการเมืองไทย หมุดหมายอยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินจากกรณีเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบ แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า หรือไม่ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ หรือที่รู้จักกันในชื่อคดีล้มล้างการปกครองโดยมีผู้ถูกร้องที่หนึ่งนะครับมีผู้ร้องที่หนึ่งเนี่ยผู้ถูกร้องที่หนึ่งเนี่ยครับพิธานะครับผู้ถูกร้องที่สองเนี่ย คือพรรคก้าวไกลตกเป็นผู้ต้องหา โดยผู้ร้องคือนายธีรยุทธ์นะครับสุวรรณเกตอดีตทนายความของอดีตพุทธอิสระขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เลิกการกระทำใดๆหรือหยุดการกระทำใดๆหรือเลิกการแสดงความคิดเห็นพูดเขียนพิมพ์โฆษณาและสื่อความหมายโดยวิธีอื่นๆเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยในคำร้องดังกล่าว นี้ยังไม่ถึงกับขั้นยุบพรรคในคำร้องนะครับให้ยึดบรรทัดฐานตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สิบเก้าทับสองห้าหกสี่ หรือคดีทะลุเพดานที่สุดท้ายสั่งให้กลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกการกระทำที่จะก่อ ที่จะก่อขึ้นนะครับต่อไปในอนาคตขึ้นมาเทียบเคียงโดยมีสาระสำคัญของผู้ร้องระบุว่าการที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งและที่สองกระทำการ กับดำเนินการให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยจะส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะที่เคารพสักการะอันนำไปสู่การสร้างความปั่นป่วนและความกระด้างกระเดื่องในหมู่ของพี่น้องประชาชน เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่เกินความพอสมความเหมาะสม ที่เกินความเหมาะสมพอควรนะครับมีผลทำให้กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนในประการที่อาจจะนำไปสู่การเซาะก่อนนะครับบ่อนทำลายนะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเป็นระบบการปกครองที่มีลักษณะเฉพาะอันเป็นเอกลักษณ์ของราชอาณาจักรไทยอันอาจเป็นการนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบอื่นย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะเข้าข่ายนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้เพื่อเป็นมาตรการป้องกันนะครับความเสียหายร้ายแรงที่อาจจะเกิดแก่สถาบันของประเทศไทยไว้ก่อน จึงจำเป็นจะต้องดับไฟกองใหญ่ไว้ตั้งแต่ต้นลมขณะที่ชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าของพรรคก้าวไกลในฐานะตัวแทนจากผู้ร้องที่สองแย้งผ่านการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ บี บี ซี ไทยตอนหนึ่งว่าคำวินิจฉัยจะไม่ได้ออกมาเป็นทางลบขณะที่หลายคนกังวลว่าจะไปไกลถึงขั้นขนาดยุบพรรคเนื่องจากเป็นเพียงการร้องให้ยุติการกระทำที่กล่าวหาว่าเป็นการล้มล้างการปกครองพร้อมประเมินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีโอกาสออกได้สามทางได้แก่หนึ่งนะครับผลออกมาเป็นลบสั่งให้ยกเลิกการกระทำถ้าศาลเห็นว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง สอง ออกมากลางๆค่อนข้างไปทางลบตีกรอบว่าแก้ไขและปรับปรุงมาตราหนึ่ง หนึ่ง สองมีขอบเขตทำได้แค่ไหนนั่นอาจจะเป็นเป้าประสงค์อันดับพื้นฐานก็ได้ว่าอาจจะต้องมีการตีความกรอบเนื้อหาบางอย่าง สาม ผลออกมาเป็นทางบวกยกคำร้องเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ขบวนการนิติบัญญัติคือการเสนอแก้ไขกฎหมายหรือเสนอร่างกฎหมายใหม่จะนำไปสู่ล้มล้างการปกครองเนื่องจากต้องผ่านขบวนการเสียงข้างมากในสสและสว และต่อให้ผ่านสภาไปแล้วก็ยังมีขบวนการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญโดยศาลรัฐธรรมนูญทั้งก่อนและหลังการประกาศใช้เป็นกฎหมายดังนั้นโดยขบวนการในการวางกลไกป้องกันไม่ให้ออกกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเราพยายามต่อสู้ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะบั่นทอนทำลายลดทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลดการคุ้มครองแต่อย่างใดเพียงแต่เป็นการทำให้การคุ้มครองประมุขของรัฐได้สมดุลได้สัดส่วนกับการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและยังคงมาตรฐานความผิดนี้อยู่ และคุ้มครองเหนือกว่าบุคคลทั่วไปรวมถึง เจ้าพนักงานของรัฐอื่นๆด้วยเจตนาของเราคือจะต้องการปรับปรุงการลงโทษในฐานความผิดนี้ให้มันได้สัดส่วนกับพฤติการของการกระทำความผิดหัวหน้าพรรคก้าวไกลชี้แจงข้อกล่าวหา ถัดมานะครับตัดมาที่ศาลรัฐธรรมนูญในในอดีตประเด็นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเคยวางบรรทัดฐานมุมนิติศาสตร์เอาไว้แล้ว โดยยกนะครับรัฐธรรมนูญมาตราหกเป็นหัวใจสำคัญและผูกพันกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองในการพิทักษ์และปกป้องสถาบันที่ระบุว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่สักการะเคารพผู้ใดละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะฟ้องร้องทางกฎนะทางใดๆก็ไม่ได้ผ่านคำวินิจฉัยที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สองห้าห้าห้า คำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาเคยโพสต์สรุปสาระสำคัญเอาไว้ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญตามที่โต้แย้งว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองสอดคล้องและเสมือนเป็นกฎหมายรูปบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสองและมาตราแปดหรือมาตราหกในรัฐธรรมนูญ หกสิบ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสถาบันหลักและ คุณลักษณะประการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้ผู้ใดละเมิดการละเมิดพระมหากษัตริย์จึงเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จึงอยู่ในหมวดของความผิดต่อความมั่นคงของรัฐการคุ้มครอง สถานะอันเป็นการเคารพสักการะผู้ใดละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์จึงเป็นการคุ้มครองเด็ดขาดที่ไม่มีข้อยกเว้นต้องบัญญัติโทษไว้พอสมควรแก่เหตุมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นการกำจัดนะครับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพื่อความมั่นคงของรัฐที่สามารถกระทำได้โดยรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบห้าปัจจุบันอยู่ในมาตราสามสิบสี่และมาตราหนึ่งหนึ่งสองสอดคล้องกับหลักนิติธรรม แต่ประเด็นที่ทนายความของอดีตพุทธอิสระยื่นร้อง <coughs> ในมาตราสี่สิบเก้าของรัฐธรรมนูญหกสิบศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เคยวินิจฉัยท่ามกลางการจับตานะครับว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพในฐานะพรรคการเมืองของพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำเสนอนโยบายการทำหน้าที่ของสสในฝ่ายนิติบัญญัติในการเสนอและแก้ไขกฎหมายจะต้องผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญจะถือว่าเป็นการล้มล้างหรือไม่เพราะต้องฝ่าฟันอีกหลายด่านหินได้แก่การวินิจฉัยของประธานสภาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหกหรือไม่เช่นในอดีตประธานสภาชวนหลีกภัยเคยได้เคยไม่บรรจุนะครับร่างแก้ไขของพรรคก้าวไกลในรัฐบาลสมัยที่แล้วรวมถึง รวมถึงยังต้องผ่านการพิจารณาในสภาอีกสามวาระวุฒิสภาสามวาระและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถูกก่อนทูลเกล้านะครับเพื่อให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยแล้วจึงประกาศเป็นกฎหมายฉะนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในสัปดาห์หน้าจะเป็นหลักการนะครับสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือศาลรัฐธรรมนูญจะยอมให้แก้ไขได้หรือแบบมีเงื่อนไขและจะต้องไม่เป็นไปนะครับอย่างที่พรรคก้าวไกลใช้หาเสียงหลังจากหลายฝ่ายเป็นกังวลว่าเนื้อหาสุ่มเสี่ยงลดทอนสถานะของพระมหากษัตริย์และอาจจะส่งผลให้มีการละเมิดประมุขแห่งรัฐแห่งรัฐได้ หากเป็นเช่นนี้นะครับพรรคก้าวไกลก็จะถูก จะไม่ถูกยุบพรรคและคาดว่าเมื่อคาดคานอำนาจกับพรรคเพื่อไทยนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ไว้ใจในระบอบทักษิณหรือจะวินิจฉัยแบบเร่งรัดเคร่งครัดนะครับตามคำร้องเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมป้องกันมิให้สถาบันถูกละเมิดเมื่อเป็นเช่นนั้นจะเข้าเขตแดนล้มล้างการปกครองถือเป็นหัวเชื้อหรือสารตั้งต้นดำเนินการเอาผิดพิธาและพรรคก้าวไกลให้ตกอยู่ในกระดานของการเมือง เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีผู้ยื่นหรือนะครับกกตอาจจะยกขึ้นมาเองหรือส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่งกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยมิ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีของบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ สอง การกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขอย่างเช่นพรรคไทยรักษาชาติถูกสั่งยุบพรรคในมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง มาแล้ว อาจมีการขยายผลนะครับ เช็คบินย้อนหลังไปเอาผิดพิธาและ นะครับสสของพรรคก้าวไกลรวม สี่สิบสี่ คนในสมัยที่แล้วและเคยลงชื่อเสนอร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อประธานสภาในปี สองห้าหกสี่ ก่อนถูกประธานสภาปัดตกไปเพราะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หก ว่าด้วยการกระทำอันนี้ขัดต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่เพราะแค่หาเสียงยังผิดข้อหาล้มล้างการปกครองแล้วเคยเสนอร่างแก้ไข หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่ผิดหนักกว่าหรือเพื่อประหารชีวิตทางการเมืองตลอดไปอย่างเช่นช่อพันนิกานะครับวานิชอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่กรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ สามสิบเอ็ด นี้จะออกมาแบบไหนสุดคาดเดาแต่ไม่ว่าจะออกมารูปแบบไหนจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญกำหนดอนาคตทางการเมืองไทยอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะถึงนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ก็ต้องรอฟังนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไปทางไหนและวินิจฉัยมาอย่างไรก็คงต้องติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ